ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่อีกประมาณสององค์นะคะ สององค์ที่อาจารย์จะเอามารีวิวให้ทุกท่าน ดูนะคะ อ่า เอาองค์นี้ก่อน อันนี้เป็นพระ <coughs> เหรียญจอมสุรินทร์นะคะ เหรียญพระจอมสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระ ที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็ถือว่ามีมูลค่าค่อนข้างมาก แล้วก็ถือว่าเป็นศิลปะนะคะ เป็นการออกแบบศิลปะที่งดงาม อันนี้ที่ระลึกนะคะ การสร้างพระประจำจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง ทำไมถึงมีมูลค่าค่อนข้างเยอะนะคะ เฉพาะเหรียญนี้ก็หลักหมื่นแล้วนะคะ หลักหมื่นแล้วนะคะ อันนี้คือไม่ผ่านการใช้เลยสวยงามจริงๆนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะเสียเงินเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยในการไปเช่าหามาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเสียดายตังค์นะ แต่ถ้าใจเรามันไม่ถึงจริงๆเราก็ไม่กล้านะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนร่ำรวยหรือเราไม่ได้เป็นคนที่ พอมีเงินเหลือเฟือขนาดนั้น ดังนั้นก็ถือว่าเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ดังนั้นพระกริ่งจอมสุรินทร์เนี่ยถือว่า มี พระพักตร์นะคะเป็นลักษณะนะคะเป็นเขมรนะคะขอมนะคะที่เราได้เห็นเป็นศิลปะของขอมหรือเขมรนะคะที่ได้นำมา ในการออกแบบแล้วก็จัดสร้างเป็นรูปองค์นะคะรูปลอยองค์ก็มีนะคะแล้วก็รูปเหรียญด้วยเนื้อต่างๆรูปลอยองค์ด้วยเนื้อต่างๆแล้วก็เป็นองค์ ใหญ่ๆให้เราได้บูชากันนะคะด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นกฤษณานุภาพเนี่ยนะคะในความเชื่อฐานคติความนิยมเนี่ยนะคะจะมีความเชื่อว่าด้วยเรื่องของจอม ความหมายของคำว่าจอมคือมงกุฎหรือกระโจมหรือส่วนที่อยู่ ส่วนสูงของมนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่งของพระราชา พระราชาเนี่ยสิ่งที่จะแสดงได้ถึงความเป็นพระราชาได้ก็คือมงกุฎหรือจอมหรือสิ่งที่อยู่บนเหนือหัวนั่นเองเป็นสิ่งสูงสุด ดังนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเมื่อได้มีโอกาสได้เครื่องครองราชย์เนี่ยก็จะมีการถวายพระราชทรัพย์นะสิ่งที่พระองค์ได้หามาไม่ว่าแต่จะเป็นการทำมงกุฎถวายพระพุทธรูปนะคะแล้วก็ทำกำไลมือกำไลเท้ากำไลแขนแล้วก็สร้อยสังวาลนะคะ ต่างๆแล้วก็เพชรนิลจินดาอัญมณีเพชรพลอยที่มีค่าต่างๆเนี่ยที่พระองค์ได้ไป ได้มาโดยจากการ สู้ศึกหรือเกิดการชนะต่างๆเนี่ยนะฮะฐานคติของพระราชาที่นับถือพุทธศาสนาก็จะมีการสร้างพระพุทธรูปอย่างทรงเครื่องจักรพรรดินะฮะก็จะมาในฐานคติของการสร้างพระนะคะถ้าสร้างพระที่ว่าด้วยเรื่องของ รัตนะต่างๆนะคะแล้วก็อุทิศ ไว้เป็นสมบัติแผ่นดินนะคะก็จะมีความเชื่อว่าตนเอง จะเป็นผู้ที่ได้รับพลังบุญนั้นอันสุดประมาณไม่ได้นะคะแล้วก็การตกแต่งประดับประดาองค์พระเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งแล้วก็ เพชรนิลจินดาอัญมณีต่างๆที่มาประกอบกายอยู่กับ อยู่กับองค์พระนะคะก็ถือว่าเป็นของที่หาได้ยากมากดังนั้นฐานคติของการสร้างนะคะพระในแบบของกษัตริย์เครื่องทรงต่างๆเนี่ยก็จึงมีมาตั้งแต่โบราณนะคะตั้งแต่ยุคขอมแล้วดังนั้นการสร้างนะคะพระกริ่งจอมสุรินทร์เนี่ยนะคะหรือเหรียญพระจอมสุรินทร์ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยในครั้งนั้นนะคะก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานแล้วก็พระที่มีความโด่งดังมากมายเหลือเกินที่ได้ กราบอาราธนานิมนต์มาทำพิธีอธิษฐานจิต นะคะในครั้งนั้นนะคะถือว่ามืดฟ้ามัวดินหลังจากนั้นมานะคะพระกริ่งจอมสุรินทร์หรือพระเหรียญนี้ก็กลายเป็นพระที่มีมูลค่านะคะดังนั้นความต้องการของผู้คนเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเป็นความต้องการของคนในกลุ่มไหนคะก็จะเป็นสมัยนั้นเนี่ยเวลาเขาจะบูชาพระเนี่ยนะเขาจะค่อนข้างที่จะต้องมีเงินนะคะคนมีเงินเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะบูชาพระนะลักษณะอย่างนี้ได้นะครับเพราะจะต้องสร้างสาธารณูปการสาธารณูปโภคต้องสร้างอาคารสถานที่ต้องสร้างโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์ถนนหนทางต่างๆแล้วจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะดังนั้นเจ้าขุนมูลนายหรือ เฒ่าแก่เจ้าสัวต่างๆนะครับคนที่เป็นคนร่ำรวยในจังหวัดสุรินทร์ในสมัยนั้นก็จะเป็นบุคคลที่พอมีเงินนะคะที่จะร่วมสนับสนุนเกื้อกูลในการสร้างในการทำในการก่อประโยชน์อะไรต่างๆนะคะก็จะได้ไปครอบครองไปดังนั้นนะคะพระกริ่งจอมสุรินทร์ในวงการของข้าราชการเนี่ยมักจะมีไว้ครอบครอง อาจจะแสดงถึง ความ ความเป็นมงคล นะเหมือนละอย่างเช่น ผู้ว่าอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่จะเข้ามาเนี่ย ก็อยากได้สมมติอย่างนี้นะอยากได้อยากได้เพราะอะไรเพราะว่าท่านถือว่าเป็นเป็นเจ้าเมืองเป็นพ่อเมืองดังนั้นก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะที่ผู้คนทั้งหลายนะคะทุกหน่วยงานทุกองค์กรต้องให้ความเคารพกับท่านผู้ว่าราชการถือว่าเป็นพ่อพ่อเมืองนะคะถือว่าเป็นพ่อเมืองแม่เมืองดังนั้นพ่อเมืองแม่เมืองเนี่ยนะคะเขาก็ท่านก็อยากได้นะคะอยากได้มีไว้ครอบครองไว้สักการะบูชาเพราะเป็นการเสริมพลังบุญบารมีในฐานะตนเองเป็นพ่อเมืองก็จะเลือกบูชานะคะพระกริ่งจอมสุรินทร์นะจะเลือกบูชาพระกริ่งจอมสุรินทร์จะบูชาหลวงปู่ดุลอตุโลเนี่ยนะคะหลวงปู่สามอกินจโนเนี่ยนะคะหลวงปู่เหียอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในแถบจังหวัดสุรินทร์นะที่ เขาหาหากันแล้วก็แล้วก็ประสบการณ์จากผู้ที่เคยได้สวมใส่นะพระกริ่งจอมสุรินทร์เนี่ยปรากฏว่า เวลาเขาจะไปสมัครงานเวลาเขาจะทำกิจการอะไรก็จะรู้สึกว่าเจริญรุ่งเรืองมากมีพลังอานุภาพว่าด้วยเรื่องของความสำเร็จ อย่างมหัศจรรย์ นะอย่างเช่นเฒ่าแก่มีเนี่ยอารัธนาขึ้นคอนะว่าจะไปติดต่อประมูลที่ดิน นะไปขายที่ดิน หรือประมูลถนนหนทางหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ จะต้องเป็นการเจรจาพาทีนะติดต่อกันเนี่ยต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมักนิยมแขวนนะคะพระกริ่งจอมสุรินทร์เนี่ยไปและอธิษฐานบารมีท่านเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จนะคะเกิดความสง่างามก็มีหลายท่านนะคะที่เป็นระดับ บิ๊กๆเลยนะคะของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็บอกว่าโอ้อภินิหารนี่มากมายหลากหลายดังนั้นบุคคลที่เป็นข้าราชการระดับสูงหรือพ่อค้าวานิชที่เป็น ระดับรวยนะระดับเศรษฐีว่างั้นเถอะนะคะของจังหวัดสุรินทร์ไม่มีใครไม่มีพระกริ่งจอมสุรินทร์นะฮะไม่มีใครไม่บูชาพระกริ่งจอมสุรินทร์และไม่มีบ้านหลังไหนไม่มีพระกริ่งจอมสุรินทร์ แล้วจนพัฒนากลายมาเป็นพระที่มีมูลค่าสูงมาก และในปัจจุบันนี้ก็เฉพาะเหรียญนี้นี่ก็หลักหมื่นนะฮะ หมื่นกว่า สองหมื่นด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นเนี่ยขนาดว่าสมัยนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีมูลค่าสักเท่าไหร่นะ แต่พอมาในปัจจุบันดูกลายเป็นเงินหมื่นเงินแสนไปแล้วนะฮะนะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างหายาก นะฮะสร้างตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสามนะเขาก็ถือว่าสร้างไม่กี่ปีมานี้เองนะคะสร้างไม่กี่ปีมานี้เองห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีมานี้เอง นะคะแต่ทำไมถึงความนิยมถึงมีมากแล้วก็เป็นพระที่ขาดตลาดมากเลยเพราะว่าเวลาคนมีแล้วเขาก็ท่านที่มีและผู้ที่มีเขาก็ไม่ค่อยอยากปล่อยเนาะเพราะว่าหนึ่งมัน เหรียญหายากสอง ก็มีความเชื่อใน จอมสุรินทร์สามใครมีไว้ก็จะถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีนะฮะบางที บางทีเราใส่พระอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นอาเซียคนหนึ่ง เอาเปิดกระเป๋าออกมาแล้วก็ในคอนี่มีพระกริ่งจอมสุรินทร์นะเลี่ยมทองฝังเพชรเนี่ยโห เป็นอะไรที่แบบมันเหมือนลักษณะเราดูแล้วเราก็จะรู้ว่าคนนี้เป็นคนมีตังค์ อันนี้เป็นจริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริงนะคนนี้มีตังค์ คนนี้มีอำนาจมีบารมีได้ครอบครองนะคะคนจังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่ว่าเกิดมาในจังหวัดสุรินทร์แล้วจะมี บุญบารมีได้ครอบครองทุกคนไม่ใช่นะคะแม้แต่อาจารย์เองอาจารย์ก็มีแค่เหรียญเดียว นะอาจารย์ก็มีแค่เหรียญเดียวแล้วก็ มีมาไว้ครอบครองก็เอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาแล้วก็อธิษฐานจิตเวลาจะไปไหนเราก็ลองอธิษฐานจิตดูก็ก็สำเร็จเหมือนที่เขาว่าจริงๆนะอาจารย์ก็เลยเกิดความเชื่อเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสนะคะ ลึกๆนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในพลังแห่งกรรมดีนะคะคำพูดด้วยกายวาจาใจนี่ต้องถูกต้องดีงามประกอบด้วยศีลธรรมที่ดีงามงดงามสวยงามนะคะแล้วก็ทำดีสร้างบุญกุศลแจกทานทำบุญ นะคะเกื้อกูลบุคคลที่ทุกข์ยากลำบากนะเขาก็จะเป็นบุญบารมีของเราแล้วก็อาจารย์ก็อธิษฐานว่าโอ้ย มีหลวงปู่ดูลตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะเราก็อยากได้พระกริ่งจอมสุรินทร์บ้างนะเอาเหรียญอะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้ปลายธงปลายแถวไม่ได้ว่าแหละแต่เราเอามาบูชานะคะก็มาไม่ไม่ถึงเจ็ดวันไม่ถึง ไม่ถึงเจ็ดวันนะในระยะเวลาที่ใกล้ๆแป๊บๆนะคะก็มาหาเรา นะคะเนี่ยคือจึงถือว่าเป็นความ ความความอัศจรรย์ใจนะคะเมื่อได้มาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าทำมาหากินคล่องนะพูดจาอะไรก็มีสง่าราศีนะไปที่ไหนก็ปลอดภัยนะไปที่นอนหลับไหลที่ไหนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ไม่รู้สึกกลัวหรือไม่รู้สึกขนพองสยองเกล้าแต่อย่างใดเลยจะรู้สึกแบบ มันเย็นมันสบายมันปลอดภัยและนอนก็ไม่ฝันร้ายด้วยนะอาจารย์ก็เลยเชื่อในกฤษณานุภาพแล้วก็พลังจิตที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานในสมัยนั้นเนี่ยที่เดินทางมามืดฟ้ามัวดินเนี่ยมาร่วมอธิษฐานจิตในคราวการสร้างพระกริ่งจอมสุรินทร์และก็ในพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งจอมสุรินทร์นี้ดังนั้นกฤษณานุภาพหรือพลังจิตที่แผ่กระแสเข้าไปในวัตถุมงคลนี้เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะมีมูลค่าอย่างมากมายมหาศาลมีแล้วก็เก็บไว้ให้ดีนะคะแบ่งปันนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ